รายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดแพร่ เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เศรษฐกิจการคลังจังหวัดแพร่หดตัว ภาคบริการหดตัวร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ จากภาษีมูลค่าเพิ่มขายปลีก ขายส่ง เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ ขายส่งวัตถุดิบทางการเกษตร ขายปลีกทางอินเทอร์เน็ต ในขณะที่จำนวนนักท่องเที่ยวขยายตัว แต่ภาพรวมของภาคบริการหดตัว นักท่องเที่ยวปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้จ่ายเงิน ใช้จ่ายเฉพาะค่าใช้จ่ายที่จำเป็น เน้นการท่องเที่ยวแบบประหยัด ภาคอุตสาหกรรมหดตัวร้อยละ สิบจุดสี่ ตามปริมาณการใช้ประปาภาคอุตสาหกรรม ปริมาณการใช้ไฟฟ้าภาคอุตสาหกรรม และจำนวนโรงงานในภาคอุตสาหกรรมการผลิตสะสมหดตัว เนื่องจากภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัว ส่งผลต่อความสามารถในการซื้อของผู้บริโภค จนทำให้โรงงานบางแห่งลดจำนวนแรงม้าลง และพื้นที่จังหวัดแพร่มีข้อจำกัดด้านผังเมือง จำนวนการจัดตั้งโรงงานจึงไม่ขยายตัว ภาคเกษตรกรรมขยายตัวร้อยละ ยี่สิบห้าจุดหนึ่ง ตามปริมาณผลผลิตข้าว จำนวนอาชญาบัตรโคเนื้อ และปริมาณผลผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ขยายตัว เนื่องจากปริมาณน้ำเหมาะสมเพียงพอต่อการเพาะปลูก เป็นผลมาจากความแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศ มีฝนตกชุกในช่วงปลายเดือนเมษายนถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พืชเศรษฐกิจ อาทิ ข้าว ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ เจริญเติบโตเต็มที่ การใช้จ่ายภาครัฐขยายตัวร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดแปด ตามการเพิ่มขึ้นของการเบิกจ่ายรายจ่ายลงทุน มาตรการเร่งรัดการเบิกจ่ายให้เป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีในการกำหนดเป้าหมายการเบิกจ่ายและการใช้จ่ายเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปี การบริโภคภาคเอกชนหดตัวร้อยละ สี่จุดเจ็ด จากจำนวนรถยนต์นั่งจดทะเบียนใหม่ การใช้ไฟฟ้าภาคครัวเรือน และปริมาณการใช้ประปาครัวเรือนหดตัว ปัจจัยหลักมาจากอัตราเงินเฟ้อของประเทศ ปัญหาหนี้สินครัวเรือนที่ยังสูง ราคาสินค้าหลายประเภทสูงขึ้น ส่งผลให้กำลังการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคลดลง ประชาชนระมัดระวังในการใช้จ่ายมากยิ่งขึ้น การลงทุนภาคเอกชนหดตัวร้อยละ สองจุดเก้า จากการลดลงของจำนวนรถยนต์ที่จดทะเบียนใช้ในการพาณิชย์หดตัว ผู้ประกอบการพิจารณาถึงความคุ้มค่าในการซื้อสินทรัพย์ถาวร และสินเชื่อเพื่อการลงทุนหดตัว จากการลดลงของการก่อสร้างอาคารและสิ่งก่อสร้าง เนื่องจากสภาพเศรษฐกิจของจังหวัดแพร่ชะลอตัว นักลงทุนยังไม่มีความเชื่อมั่นต่อสภาพเศรษฐกิจและอัตราภาวะเงินเฟ้อ รายได้เกษตรกรขยายตัว จากดัชนีปริมาณผลผลิตภาคเกษตรขยายตัว ตามปริมาณผลผลิตข้าว จำนวนอาชญาบัตรโคเนื้อ และปริมาณผลผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ขยายตัว เนื่องจากปริมาณน้ำเหมาะสมเพียงพอต่อการเพาะปลูก ในขณะที่ดัชนีราคาสินค้าเกษตรหดตัว จากราคามันสำปะหลัง กระบือ และโคเนื้อ ด้านการเงิน ปริมาณเงินฝากรวมขยายตัว จากเงินฝากของสถาบันการเงินภาครัฐที่เพิ่มขึ้น ปริมาณสินเชื่อรวมหดตัว จากสินเชื่อสถาบันการเงินพาณิชย์ที่ลดลง เสถียรภาพเศรษฐกิจ อัตราเงินเฟ้อทั่วไปหดตัว จากการลดลงของราคาสินค้ากลุ่มพลังงาน ตามสถานการณ์ราคาน้ำมันในตลาดโลก ประกอบกับราคาสินค้าในกลุ่มอาหารสดหลายรายการปรับตัวลดลงค่อนข้างมาก